สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ ช่องรถไถมือ2ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับ เรามาพบกันในช่วงบ่ายนะครับ บ่ายของวันพุธที่ 9 นะครับ กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวระบบการทำงานนะครับ ของรถยันม่านะครับยันม่า EF393T นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านมีอยู่ 2 คันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบการทำงานให้ชมกันทั้ง 2 คันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะรีวิวนะครับ เรามาดู ประวัติมาฟังประวัติแล้วก็เนื้อตัวรอบคันคร่าวๆกันก่อนนะครับ มาดูที่คันแรกนะครับ ทั้ง 2 คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียน ปี 63 นะครับ ปี 63 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ มาดูที่คันแรกนะครับ คันนี้เก็บสี ให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาจัดราคาถูกๆให้นะครับ คันนี้ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดหางไว้นะครับ ผานก็จะเป็นผาน 5 นะครับ จะเป็นผานพวนนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 70-80% นะครับ คันแรก ยางหน้าก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ยางหน้า คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับ ราคานะครับ ราคาคันนี้ก็อยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทนะครับ มาดูคันที่ 2 นะครับ คันที่ 2 ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ คันแรกเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ คันที่ 2 จะเป็นสภาพเดิมนะครับ คันที่ 2 ยางหน้ายางหลังเต็มนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ คันนี้ก็จะได้อุปกรณ์นะครับ 2 ชิ้นเช่นกันนะครับ จะเป็นด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นผาน 5 นะครับ ราคาก็ 245,000 บาทเช่นกันนะครับ 245,000 บาทนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 63 ทั้ง 2 คันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ยันม่านะครับยันม่า39 แรง 2 คันนี้นะครับ ราคาก็ 245,000 บาททั้ง 2 คันนะครับ 245,000 บาทนะครับ สนใจก็สามารถโทรจองโทรนัดดูรถได้นะครับที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบระบบการทำงานนะครับของยันม่า39 ทั้ง 2 คันนี้เลยนะครับ